สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมมีข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับนะครับสิทธิ์บัตรทองเลยนะครับ เจ็บป่วยเล็กน้อย สิบหก อาการ รับยาณร้านยาคุณภาพของฉันได้ทุกแห่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าหลายท่านอาจจะได้รับสิทธิ์หรือมีสิทธิ์ในเรื่องของบัตรทองอยู่ มาดูครับว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรในเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กน้อย สิบหก อาการรับยาฟรีนะครับที่ร้านยาคุณภาพของฉันนะครับ สำนักงานหลักประกันแห่งชาติวงเล็บสปสช จับมือสภาเภสัชกรรม เดินหน้าโครงการร้านยารูปแบบใหม่ ดูแลอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย ผู้มีสิทธิ์บัตรทองรับยาฟรีนะครับ ขั้นตอนนะครับในการให้บริการไม่ยากครับ หนึ่งครับ เราจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ตรวจสอบรายชื่อร้านยาใกล้บ้านนะครับที่เราอยู่นะครับที่เข้าร่วมโครงการ หรือให้สังเกตนะครับจากสติกเกอร์ร้านยาคุณภาพของฉันนะฮะย้ำนะสติกเกอร์ร้านยาคุณภาพของฉันตรวจสอบรายชื่อร้านยาได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมมีลิงก์ให้ท่านลองเข้าไปดูนะครับว่าภายใต้จังหวัดอำเภอตำบลที่ท่านอยู่ร้านยาที่เข้าร่วมโครงการที่เรียกว่าร้านยาคุณภาพของฉันเนี่ยอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับเมื่อเรารู้นะครับสองเราก็จะต้องไปที่ร้านยาอย่าลืมครับนำบัตรประชาชนไปด้วยเภสัชกรจะคัดกรองอาการเบื้องต้นนะแล้วก็ให้ยาพร้อมคำแนะนำการใช้ยานะครับวงเล็บหรือแนะนำให้พบแพทย์กรณีที่ว่ามีอาการที่ต้องได้รับการรักษาจากแพทย์นะอันนี้ก็ต้องมาดูกันที่นึงนะครับเพราะนั้นเรารู้นะครับนะว่าร้านอยู่ไหนก็ไปพบไปตรวจสอบไปเช็คกันและข้อที่สามครับเภสัชกรจะติดตามอาการนะหลังจากที่จ่ายยาหรือแนะนำการใช้ยาไปเรียบร้อยว่าอาการของท่านเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรในวันที่สามของการจ่ายยาหลังของการจ่ายยานะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นสามขั้นตอนนะครับทีนี้ที่เราแบ่งปันตั้งแต่ต้นเรื่องไว้ก็คือ สิบหก กลุ่มอาการมีอะไรบ้างอ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าก็เป็นอาการทั่วไปที่นะครับทุกท่านเนาะนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นหรือว่าความเสี่ยงสิ่งเหล่านี้นะครับค่อนข้างสูงในการดำเนินชีวิตนะครับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สิบหก อาการมีอะไรบ้างมาดูกันครับ หนึ่ง ปวดหัว สอง เวียนหัว สาม ปวดข้อ สี่ เจ็บกล้ามเนื้อ ห้า ไข้ หก ไอ เจ็ด เจ็บคอ แปด ปวดท้อง เก้า ท้องผูก สิบ ท้องเสีย สิบเอ็ด ถ่ายปัสสาวะขัด ปัสสาวะลำบาก ปัสสาวะเจ็บนะครับ สิบสอง ตกขาวผิดปกติ สิบสาม อาการทางผิวหนังผื่นคัน สิบสี่ บาดแผล สิบห้า ความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นกับตา แล้วก็ สิบหก นะครับ ความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นกับหูนั่นเองอ่ะนี่ก็เป็น สิบหก อาการที่ต้องบอกว่าเล็กน้อยทั่วไปแล้วก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับกับทุกท่านเนาะนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับในเรื่องของใครที่ได้รับสิทธิ์บัตรทองก็อย่าลืมในเรื่องของการตรวจสอบดูรายละเอียดนะครับหรือนะครับถ้าเราสแกนดูแล้วนะครับหรือตรวจสอบดูแล้วเอ๊ะมันเห็นมีสติกเกอร์ตรงนี้อยู่อ่ะแสดงว่านะครับสติกเกอร์แบบนี้นะที่เป็นรูปยาสีเขียวขาวแล้วก็ยิ้มนะครับผมแล้วก็มีสองโลโก้เขียนคำว่าร้านยาคุณภาพของฉันนะฮะอันนี้ก็สามารถที่จะเข้าใช้บริการได้สำหรับสิทธิ์บัตรทองอ่าไม่ยากแล้วนะครับหรือท่านสามารถที่จะโทรสอบถามได้ที่สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่นำมาอัปเดตแบ่งปันกันสำหรับในเรื่องของสิทธิ์บัตรทองที่สามารถนะครับรักษาสิทธิ์หรือให้การดูแลช่วยเหลือเบื้องต้นเกี่ยวกับการเจ็บป่วยเล็กน้อยภายใต้ สิบหก อาการกับร้านยาคุณภาพของฉันนะครับในการรับยาหรือว่าดูแลได้ทุกแห่งเลยอ่ะนี่ก็อัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบง่ายๆสำหรับวันนี้นะครับ สิบหก การที่มีความเสี่ยงสูงกับทุกคนที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับทุกท่านแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับเดี๋ยวยังไงวันนี้มีการประชุมครม.นะฮะหลังสิ้นวันนี้มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรผลลัพธ์เป็นแบบไหนให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนนะครับผมขอบคุณมากเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ